ผักอีคูครับผม เมนูมื้อนี้ครับ นี่เด้ ไฟอ่อนๆครับพี่น้อง คนครับ เป็นแจ่วผักอีคูซะแล้วครับ โอ้ เฮ็ดหยังเนาะจั่งแซ่บ มันต้องนึ่งปลาเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งปลาซะแล้วครับ แจ่วผักอีคูเนาะ นี่เด้ นึ่งปลาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ปลาอยู่ในนี้ครับ ใส่ผักยะนางข้างบนครับผมนะ เอาไว้ก่อน เรียบร้อยครับ นะ ซึ่งมันเป็นเมนูง่ายๆนะครับ เฮ็ดกินได้สบายๆ เฮาบ่มีผักอีคูนะครับ เฮาก็เอาต้นหอมมาเฮ็ดแบบนี้ก็ได้ครับ เฮ็ดแจ่วต้นหอมนะครับ ง่ายนะครับ แล้วคือกันนะครับ แจ่วปลาแดกบ้านเฮานั่นแหละครับพี่น้องครับ แซ่บเลยครับ ผู้มักก็ว่าแซ่บครับ ผู้บ่มักก็ว่างั้นๆนะครับ แต่ว่าสำหรับผม อุ้ย แซ่บครับ ออกกระทะนะครับ เอามาข้างแนวนี้นะครับ อ่ะ โอเค น่าจะได้ที่แล้วครับ โอเค นะครับนะ แก๊สผมเอาไว้นี่ โอ้ เอาไหมครับ พริกป่นผมอยู่ในนี้นะครับ นะ เปิดมือเดียวครับ นี่นะครับ นะครับนะ อ่ะ พอ เดี๋ยวมันเผ็ดเกินไปกิน เผ็ดเกินจะไม่ดี คือว่ามันแซ่บนะพี่น้อง ใส่ไปเลยนะครับ ผงนัวครับ ใส่ไปเลย ไม่รอนะครับ ตำสักพักหนึ่งนะครับ จั่งใส่น้ำปลาแดก ใส่นี่นะครับ ต้องใส่ตอนน้ำนะครับพี่น้องครับ แซ่บนะ ใส่สาปลาสมนะครับปลาสมปีครับ ปลาสม2 ปีที่แล้วนะครับพี่น้องครับ ปีนี้มันก็เลยกลายเป็นแนวนี้นะครับ หอมนะครับ หอม นะครับ น้ำสดได้ครับบ่อยแม่นครับ ให้สดคนนั้นนะครับใส่ขาใช่ไหมครับ สดน้ำปลาสมนะครับ ภาษาอีสานเอิ้นว่าปลาแดกนั่นเองนะพี่น้องครับ ใส่อีกก็ได้นะครับ ตอนปลาแดกผมนะครับ ปลาร้านี่นั่นเองนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับหน้าตาเป็นแนวนี้นะครับพี่น้องครับ แค่นี้ครับ ปลานิ่น สวยๆครับพี่น้อง ไปครับ พร้อมนะครับ อย่าลืม กดติดตามมันนะครับว่าผมจะเห็นยังกินอีกนะครับนะครับอย่าลืมกด subscribe และแชร์นะครับกดกระดิ่งครับเฮ็ดง่ายๆนะครับกับข้าวครับ อันนี้ผักย่านหางนะครับ ผักย่านหางของผมเองนะครับปลูกข้างสวนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับยินดีสวัสดีครับ